สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับ Nissan March นะครับ เข้าสู่ช่วงเดือนมีนาเนี่ยหลายคนก็ต้องนึกถึง Nissan March นะครับ แต่ว่าคันนี้เนี่ยจะเป็นจุดกำเนิดของรถแฮชแบ็กนิสสันนะครับ ทั้งหมดที่จะมาพูดถึงเนี่ยเอาเฉพาะแค่โฉมเดียวเลยก็คือมันจะมีทั้งหมด 4 โฉมได้แก่ K10 K11 K12 K13 นะครับประมาณนี้เลย คันที่จะมาพูดถึงเนี่ยก็จะเป็น K10 นะครับ เปิดตัวในช่วงปี 1983
スーパーアイドル日産マーチ。
Get your feet on the ground.
美しく軽くしなやかに、日産マーチ。
การออกแบบเนี่ยคือมันก็จะเป็นแบบแฮชแบ็กขนาดเล็กดูคล่องตัวนะครับ ทีนี้การออกแบบเนี่ยคือมันจะดูใกล้เคียงกับ Fiat Uno นะครับ Fiat Uno เนี่ยคือตัวถังมันก็จะมี 3 ประตูกับ 5 ประตูนะ ส่วน Fiat Uno เนี่ยก็ต่อยอดมาจาก Fiat 127 เป็นรุ่นทดแทนนะครับ Nissan March ก็เลยใช้พื้นฐานของ Uno มาทำการออกแบบให้กับ March นั่นเองนะครับ ส่วน Uno เนี่ยมันจะมีขายในประเทศไทยด้วย แต่ว่าไม่เชิงว่าขายหรอกเหมือนจะนำเข้ามาเป็นรถสถานทูตอิตาลีนะครับ คือในไทยอ่ะมันมีนะครับ แต่ว่ามันจะหาดูยากมากๆ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยซ้ายนะครับ เป็น 1 คันในไทยนั่นเองนิสสันไมคราหรือมาร์ชเนี่ยก็มาแทนที่นิสสันเชอรี่ออกมานะครับ ในตลาดญี่ปุ่นนะ โดยจำหน่ายเฉพาะเครือข่ายของดีลเลอร์จะเป็นนิสสันเชอรี่สโตร์ออกมา รุ่นก่อนหน้าเนี่ยก็จะเป็นเชอรี่นะครับ เป็นเก๋งแฮชแบ็ก3ประตูออกมานะครับ ใครที่เล่นเกมMy Summer Car เนี่ยหลายคนจะคุ้นเคยเป็นอย่างดีนะครับ นามแฝงของมันก็จะเป็นเซซุมานั่นเอง เครื่องยนต์นะครับจะเป็น 930 cc MA 09 ERT นะครับ 987 cc MA 10S 135 cc MA 2S นะครับผมประมาณนี้เลย ส่วนเกียร์จะเป็นธรรมดา 4 กับ 5 สปีด อัตโนมัติ 3 สปีดนะครับ ฐานล้อจะเป็น 2,300 มิลลิเมตรหรือ 90.6 นิ้ว ความยาว 3,785 มิลลิเมตร 149.0 นิ้ว และความกว้างนะครับผม 1,560 มิลลิเมตรหรือ 61.4 นิ้วออกมา คือจะเน้นความคล่องตัวความแบบว่าขนาดเล็กพอสมควรนะครับ ไม่ได้ดูซิ่งหรือแบบว่าโก้มากนัก เป็นรถที่แบบว่าใช้งานในเมือง นะครับ ออกแนวแบบว่าเล็กๆนะครับผมประมาณนี้เลย ในประเทศไทยนะครับ เหมือนจะนำเข้ามาโดยเจ้าเก่าก็คือสยามกลการนะครับ แต่ว่านำเข้ามาเนี่ยแค่ชื่อมาร์ชก็จริงนะ คือนิสสันมาร์ชก็จริงอะแต่ว่าคนไทยยุคนั้นไม่คุ้นไม่รู้จักนะครับว่าเป็นรุ่นอะไร ไม่เหมือนปัจจุบันที่แบบว่าเป็นถ้าเป็น 2010 เนี่ยมันก็จะเป็นอีโคคาร์ไปแล้วนะครับผม แต่ว่าในยุค 80 เนี่ย มันจะขายไม่ค่อยดีมากเท่าไหร่นะครับ มันก็มีปัจจัยบางปัจจัยที่ทำให้แบบว่ารถแฮชแบ็กเนี่ยไม่นิยมนะอ่ะ อันดับแรกเลยเกี่ยวกับความปลอดภัยนะครับ คือมันจะเป็นเก๋ง 5 ประตู ด้วยความที่เป็น 5 ประตูเนี่ย ความกว้างความยาวเนี่ย มันก็ต้องสั้นกว่า 4 ประตูแน่นอนนะครับ ทีนี้เนี่ยคือเกี่ยวกับความปลอดภัยนะครับ เวลาเกิดอุบัติเหตุเล็กน้อยเนี่ย คือมันก็ยุบหนักนะ ผลกระทบคือคนนั่งด้านหลังต้องโดนหนักแน่นอนนะครับ คือมันจะเป็นแบบสั้นกุดไม่มีแบบซับแรงกระแทกนะ คือโดนก็โดนไปเลยนะครับ ทีนี้เนี่ยมาดูภายในนะครับ ภายในเท่าที่สังเกตนะ บางส่วนเนี่ย มันจะใกล้เคียงกับ Sunny B11 ออกมานั่นเอง นะฮะ ภายในเนี่ยคือสามารถใช้กับ Nissan Sunny ได้ แต่ว่าออปชั่นเนี่ย ลดกว่า Sunny เสียอีกนะครับ ตัดออปชั่นไปซะเละเลยคุณผู้ชม คนก็เลยไม่ค่อยจะนิยมนะ รถ 5 ประตูถือว่ายุคนั้นเนี่ยก็ดูค่อนข้างที่จะล่อแร่พอสมควรนะครับ ยอดขายไม่ปังเท่า 4 ประตู ยุคนั้นที่ขายดีที่สุดเนี่ยก็จะเป็น Toyota Starlet นะครับ มันจะมีทั้งตัว ถ้าเป็นในประเทศไทยนะ มันจะมีแค่ 5 ประตูนะครับผม ที่ทำการประกอบในประเทศนะ ซึ่งตัว Starlet เนี่ยถือว่าคนไทยยังพอจำได้ยังพอแบบ นิยมอยู่บ้างนะ คือดีไซน์อ่ะมันจะดูโฉบเฉี่ยวกับมาร์ชเล็กน้อยนะครับ พื้นฐานเนี่ยก็มาจากโคโรล่านั่นแหละ อีกรุ่นก็จะเป็น Suzuki Kavatus ออกมานะครับ ในประเทศไทยไม่รู้ว่าจะมีจำหน่ายไหม แต่ว่าดีไซน์เนี่ยเท่าที่สังเกตนะครับผม คือมันจะเหมือนกับแบรนด์ค่ายหนึ่งของอังกฤษอ่ะ มันจะเป็น Austin Mini Metro นะครับ ดีไซน์เนี่ยมันจะดูแบบว่า 80 ต้นๆออกมานะครับ คือมันจะดูแบบว่าโค้งมนผสมกับความเหลี่ยมคมนะ ก็ไปเทียบกันได้เลยคุณผู้ชม มิซูบิชิโคมิราจนะครับ ก่อนที่ใช้ชื่อมิราจแบบปัจจุบันเนี่ยก็จะเป็นโคมิราจนะครับผม ซึ่งอันนี้คือแบบว่าหลายคนน่าจะลืมไปหมดแล้วนะครับ เป็นรุ่นหนึ่งที่ไม่ขายดีเท่า Lancer Champ เลยนะครับ โฉมหลังๆก็จะมีการปรับหน้าตาให้ใหม่มากขึ้นนะ โฉมนี้เนี่ยก็จะเป็นโฉม IZ นะครับผม ออกมานั่นเองนะครับ ซึ่งในบางประเทศเนี่ยคือหน้าตาก็จะดูแตกต่างกันออกไปนะครับ โฉมสเปคที่เป็นของยุโรปเนี่ยก็จะเป็นโลโก้นิสสันอยู่ตรงกลางนะครับ กระจังหน้าก็จะมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนะ ส่วนสเปคในญี่ปุ่นเนี่ยช่วงปีหลังๆก็จะเป็นIZ ออกมานะครับ กระจังหน้าจะเป็นแบบ เฉียงเอียงลงมาออกมานั่นเองนะครับ
It's a little bit funny, this feeling inside.
I'm not one of those who
IZ という名の車と朝潮という名の猫とただいま暮らしております。マイベーシック日産マーチ IZ。
朝早く起きることとか、洗いたての綿のシャツとか。マイベーシックマーチキャンバストップ。
IZ です。今なら朝潮ついてます。
ในช่วงปี 1988 นิสสันได้เปิดตัว Nissan March Super Turbo โดยจะจำกัดเพียงแค่ 10,000 คันนั่นเองนะครับ ตัวเครื่องยนต์รหัสเนี่ยจะเป็นโค้ดก็คือ MA09ERT นะครับ Turbo Charger นะครับผม
マーチスーパーターボは。
ลักษณะเนี่ยคือจะเป็นเครื่องยนต์ 4 สูบเรียงอลูมิเนียมล้วน 930 cc 8 วาล์วกำลังสูงสุดเนี่ยจะเป็น 110 PS การทำงานจะเป็นระบบแบบอัดอากาศต่อเนื่องออกมา 81 กิโลวัตต์ 108 แรงม้าที่ 6,400 รอบต่อนาที สเปคเกียร์เนี่ยจะเป็นอัตโนมัติ 3 สปีดกับธรรมดา 5 สปีดออกมานะครับ อุปกรณ์เสริมเนี่ยคือมันจะแตกต่างกับมาทั่วไปนะครับซูเปอร์เทอร์โบเนี่ย body part ของมันจะเยอะมากคุณผู้ชม ทั้งกระจังหน้าที่ดูเปลี่ยนไปคือทุกอย่างเนี่ยแรงม้าแรงบิดเนี่ยคือเปลี่ยนไปหมดเลย
スターレット GT。
Starlet GT แม่งกินขาดไปเลยคุณผู้ชม โอเคก็จะมีประมาณนี้เกี่ยวกับ Nissan March โฉม K10 นะครับ คือเป็นโฉมที่แบบว่าคนเนี่ยเกือบส่วนมากเลยนะ ลืมกันว่าเคยมีจำหน่ายในประเทศไทยก่อนที่ Eco Car จะกำเนิดที่แบบว่าคุ้นเคยนะครับผม จริงๆเคยมีขายมาแล้วแต่ว่ามันหาดูยากมากนะครับ มันก็เลยอยู่ที่หลายปัจจัยนะครับ ว่าทำไมมันไม่นิยมในยุคนั้นนะ ส่วนถ้าอยากหามาใช้เนี่ยสภาพดีๆนะครับผม แบบว่าถ้าแบบขับได้เนี่ยยังหาดูยากเลยคุณผู้ชม ปัจจุบันเนี่ยถือว่าหาดูยากมากๆแล้วนะครับ สรุปเนี่ยคือก็หายากทั้งคู่นะ ทั้งตัว 3 ประตูกับ 5 ประตูนะครับ โอเค คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้เป็นการพูดถึงเกี่ยวกับ March หรือไมครานะครับ ถ้าเกิดข้อมูลตกหล่นผิดพลาดประการใดก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อทำการแก้ไขได้นะครับ คลิปนี้ผมก็ขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะครับ คลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อน ไว้เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ